ณเรือนจำที่ชั่วร้ายที่สุด
เดี๋ยวก่อนนะนี่พวกเราถูกจับกันอีกแล้วงั้นเหรอ
นั่นน่ะสิ แล้วทำไมถูกจับสามคนอีกแล้วล่ะคราวนี้พี่ฝน
ถูกจับบ่อยชะมัดเลยปุ๊กปิ๊กนายไปหยิบปลาทูของใครมาอีกหรือเปล่า
ฉันไม่ได้หยิบปลาทูของใครสักกันหน่อยอ่ะ
แล้วพวกเรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงอ่ะ
พี่เอกว่าจะที่ไหนไม่สำคัญ ตอนนี้เรารีบรวมตัวกันแล้วออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า
พอพูดถูกต้องเลยอืมตรงนี้มีท่อระบายน้ำอะไรบางอย่างแต่ว่าถูกกั้นเอาไว้ด้วยอ่ะทุกคน
พี่ฝนมาดูอะไรนี่เร็ว
เจออะไรเหรอ
ฉันว่าน่าจะเป็นทางออกนะ
ทางออกแต่แบบว่าเหมือนเหมือนถูกกั้นเอาไว้อ่ะทุกคน
ทางนี้พี่เอกเจอกล่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจอกล่องเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าตรงนี้เราสามารถหาทางออกไปได้
พี่ฝนนี่มีปุ่มสีเขียวอยู่ด้วยอ่ะ
มีตุ่มเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกเหยียบก่อนนะ
อ่ะลองดู โอ้ พี่เอกลองกดตุ่มใหม่
ฮะ
กดตุ่มใหม่
กดแล้วว่าไงอ่ะ
นี่ไงมีประตูทางออกตรงนี้
งั้นฉันไปก่อนนะ
มาเร็วเข้าโอ้ไม่ใช่ประตูทุกคนเป็นกำแพงเฮ้ออะเด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งออกจากตุ่ม
ได้เลย เดี๋ยวพี่เอกเหยียบไว้ให้พี่ฝน
เดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กฉันว่าฉันเจอตุ่มอะไรบางอย่างตรงนี้อีกแล้วล่ะ
พี่เอกออกไม่ได้อ่ะ
ฮะออกไม่ได้งั้นเหรอ เอาเดี๋ยวก่อนโอ้รู้แล้วฝั่งนี้มีตุ่มให้เรากด
เฮ้ย ปล่อยพี่เอกออกไปด้วย
<laughs> ปุ๊กปิ๊กแล้วนายออกมาทำไมอ่ะ
ฉันไม่รู้นี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะดูมันว่าที่แห่งนี้เราจะต้องช่วยเหลือกันในการหนีออกไปจากตรงนี้ด้วยล่ะ
พี่เอกคิดว่ามันคุ้นๆอยู่นะเนี่ย
เป็นออบบี้ทีมเวิร์กงั้นเหรอ
เป๊ะเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะหนีออกจากคุกแบบทีมเวิร์กเหรอ
เราจะต้องเหยียบแล้วมีเวลาจำกัดนะพี่ฝนนะ
ฮะต้องเหยียบแล้วก็มีเวลาจำกัดงั้นเหรอ
อืม
โอ้เออใช่จริงด้วย
แล้วอย่างนี้จะไปกันยังไงอะพี่เอก
ต้องเหยียบกันสองคนไง
งั้นเหยียบปุ๊บแล้วรีบวิ่งเลยนะปุ๊กปิ๊กนะ
เดี๋ยวพี่ฝนนับให้ฮะหนึ่งฮะสองมาเลย
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
นี่ไงเราสามารถผ่านกันมาได้แล้ว
นั่นคนตำรวจคนนั้นหรือเปล่า
พี่ฝนครับดูท่าทางที่นี่นะจะใจร้ายมากเลยคุณตำรวจเขาจับเรามาเรื่องอะไรกันเหรอครับ
อ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจอร์จ
อืมแต่คิดว่าตรงนี้มีตุ่มอีกแล้วอะครับทุกคน
พี่เอกเหยียบให้แล้วพี่ฝนลงได้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูก่อน อืมจะว่าไปตรงนี้เป็นท่อระบายอากาศหรือท่อระบายน้ำกันแน่
รีบกระโดดลงมาเร็ว มีเวลาจำกัดอยู่นะ
ตรงนั้นมีมีแท่งสีต่างๆที่เราจะต้องใช้ตุ่มกดด้วยล่ะขอบอก
เราเหยียบแบบนี้ก็ได้นะ
อย่าแบบนี้งั้นเหรอ
สีเหลืองเหยียบให้พี่เอกก่อน
อ๋อพี่ฝนรู้แล้วข้างบนมีตุ่มให้เรากดอีกใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วมีทั้งเหลืองทั้งเขียวเลยอ่ะเหยียบเหลืองให้ละ
อ๋อพวกปิ๊กนายเหยียบเขียวไว้ก่อนหรือว่านายจะไปก่อนให้ฉันเหยียบ
ฉันไปก็ได้
อ่ะโอเคได้แล้วเดี๋ยวนายขึ้นไปแล้วก็ไปเหยียบสีเขียวให้ฉันนะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว โอ้สุดยอดไปเลยนี่ถ้าพวกเราสามัคคีกันเนี่ยเราไปได้แน่นอน
โหแล้วถ้ามีมาหลายๆคนจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
อันนั้นก็จะสับสนน่าดู
มาพี่ฝนเรารีบไปจากตรงนี้กันต่อดีกว่า
<laughs> ไปทางไหนอ่ะ
ไปข้างหน้านั่นไง
ข้างหน้าไหนอ่ะ
ข้างหน้านู้นไงพี่ฝน
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นี่เหยียบไปเลย
โอ้เดี๋ยวก่อนนะขอคิดก่อน โอ้ข้างหน้ามีเส้นทางให้เรากดอีกนะ
มาเดี๋ยวพี่เอกเหยียบตรงนี้ให้
ฮึบฉึบโอ้โหน้ำข้างล่างสีเขียวดูท่าทางน่าจะเป็นน้ำกรดนะเนี่ย
ระวังด้วยปุ๊กปิ๊ก
ตรงนี้มีตุ่มอีกแล้ว โอ้ไม่เห็นขึ้นอะไรมาเหรอ
อ๋อเหยียบคู่กันเฮ้ยแล้วจะไปทันไหมเนี่ย
โอ้ปุ๊กปิ๊กเร็วหน่อยระวังให้ดีนะ
ไม่ต้องกลัวนะแค่นี้ฉันสบายอยู่แล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเดี๋ยวขอขอไปก่อนฮึบฉึบฮึบฉึบฮึบเอ
อ้อเฮ้อ
อ โอ้โหแย่แล้วไปไม่ทัน เดี๋ยวเราลองดูใหม่ก็แล้วกันนะ
เราต้องรีบเหยียบแล้วรีบวิ่งเลย
ต้องเหยียบพร้อมกันด้วยละขอบอก
เดี๋ยวพี่เอกเหยียบไว้ให้ไหม
นับหนึ่งนับสองนับสามมาเร็วเข้า
ไปเลย
ไปเลยเหรอ
ฮึบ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 
ฮึ ฮึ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  ฮึฮึโอ้โหใจหายแวบเลยละขอบอก
ทำไมนุชเดินกันช้าจังเลย
เดี๋ยวนะพวกปิ๊กนายเป็นแมวนายก็กระโดดผ่านง่ายไง
เหยียบสีเหลืองให้ด้วย
มาเร็วเข้าฉันเหยียบสีเหลืองให้แล้ว
ไปแล้วเข้าพี่เอกอย่าชักช้า
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เป็นประตูถ้าเราไปจะเกิดอะไรขึ้นนะเปล่า
มีเขียวกับเหลืองพี่เอกไปเขียวแล้วกันนะ
เฮ้เข้าไปแล้วจะเป็นไงอ่ะ
อ๋อตัวเรืองแสงสีเขียว
อ๋องั้นหมายความว่าเราจะสามารถกระโดดไปในสีที่เราเรืองแสงมาได้งั้นเหรอ
สีใครสีมันว่าอย่างนั้นเถอะ
อ๋อแบบนี้นี่เองนี่กระโดดสีเหลือง ฮึบจึบมาแล้ว
แล้วตรงนี้จะไปกันยังไงล่ะคราวเนี้ย
อ๋ออันนี้ฉันรู้อันนี้ฉันเคยเล่น
งั้นเดี๋ยวพี่เอก ยืนเฉยๆนะ
ยืนเฉยๆห้ามกระโดดนะ เอามาเร็วเข้าพวกปิ๊กเดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างให้พี่เอกกระโดดข้ามไป
สองคนเลยเหรอ
ใช่แล้วมาเลย
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ฮึบฉึบมาเร็วเข้าเดี๋ยวขอกระโดดก่อนนี่ได้แล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวฉันกระโดดลงไปด้วย เป็นไงมั่งอะผ่านยังอะ
ผ่านแล้วละมั้งเร็วเข้าพี่ฝน
นี่ไงมีประตูโอ้โหแย่แล้วประตูปิด
อ๋อเป็นกระจก
เป็นกระจกงั้นเหรอ มาเร็วทุกคนผ่านได้แน่นอน
อันนี้อะไรกันเนี่ย
อันนี้ดูท่าทางน่าจะเป็นบันไดสีเขียวแล้วก็สีเหลืองเราจะต้องมีเพื่อนคอยกดตุ่มให้เราข้ามไป
เดี๋ยวฉันไปเหยียบสีเขียวให้เองนะ
ฮะพวกปิ๊กนายเหยียบสีเขียวงั้นเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกสีไหนก็เหยียบได้ทั้งนั้นอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้พี่เอกเหยียบสีเหลืองก็แล้วกันได้หรือเปล่า
เหยียบแล้วพี่ฝนวิ่งเลย
วิ่งไปไหนอ่ะ
นู่นไง
อ๋อนี่ไงจริงด้วยวิ่งไปตรงบันไดเดี๋ยวขอไปดูข้างบนก่อนก็แล้วกันนะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ เป็นน้ำเขียวหมดเลยแล้วอย่างนี้พี่ฝนจะกระโดดไปยังไงอะ
พี่ฝนก็กระโดดไปตรงบันไดดิ
บันไดไหนอะ
บันไดสีเขียวไง
อ๋อนี่ไงใช่แล้วเจอแล้วบันไดจริงด้วย
ไปเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
พี่ฝนต้องเหยียบสีเขียวหรือสีเหลืองให้ก่อนนะดิ
เหยียบสีอะไรก่อนนะ
สีเขียวดีกว่า
สีเขียวก่อนนะ
ใช่แล้ว
มากันได้ยังอ่ะ
กำลังวิ่งไปรอแป๊บหนึ่ง
กำลังวิ่งมางั้นเหรอ อยู่ไหนกันแล้วนี่
นี่ไงฉันกระโดดอยู่เนี่ย
ผ่านยังอ่ะ
เหยียบสีเหลืองเลย
สีเหลืองเลยนะ
เอาแล้วนะ
อ๋อขึ้นมาได้เลย
เดี๋ยวพี่เอกไปอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนระวังให้ดีนะเดี๋ยวตรงนี้จะกระโดดเข้ามา
เอาละโดดแล้วนะ
ผ่านยังอ่ะ
พี่ฝนต้องเหยียบสีเหลืองอีกแล้วอ่ะ
เหยียบสีเหลืองต่อ
ใช่แล้ว
อ๋อเก่งจังเลยอะพวกเรา
เนี่ยพวกเรามีความสามัคคีสูง
เดี๋ยวก่อนอันนั้นอะไร
ไหนอ่ะ
ข้างหลังนั่นอะไร
น้ำ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องพี่เอกต้องเหยียบสีเหลืองแล้วพี่ฝนข้ามไป
พี่เอกเหยียบไว้ให้แล้วโดดเลยพี่ฝน
ฮึบฉึบฮึบฉึบมาแล้ว
เดี๋ยวฉันไปมั่ง
อ่ามาเลยทุกคนนี่เหยียบสีเหลืองให้แล้วกระโดดข้ามมาได้เลย
แล้วพี่เอกไปได้ยัง
มาได้เลยมาได้เลย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยจะหล่นจะหล่น
ว้าว ดูท่าทางที่นี่น่าจะเป็นท่อระบายน้ำแต่ว่าน้ำน่าจะเป็นน้ำมีพิษด้วยนะขอบอก
เกือบจะหล่นลงไปอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีประตูอะไรบางอย่าง
ฮะเขาเข้าดาวอ่ะพี่ฝน
โอ้มาเร็วเข้าเราเข้าไปพร้อมกันได้เลย
เกือบไปแล้วเมื่อตะกี้เนี่ย
เฮ้ยตกใจหมดเลยล่ะทุกคน
ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือห้องขังอ่ะ
อืมตรงนี้มีเขียนอะไรไว้ด้วยอ่ะ
เขียนอะไรเหรอ
เขาบอกให้ตามหาปุ่มเพื่อเปิดประตู
ตามหาตุ่มงั้นเหรอ
ใช่เปิดประตูแล้วก็รับรหัสผ่านนะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่ฝนมองเห็นสีเหลืองอยู่ที่หางตา
อันนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วอันอื่นนะ
มีตรงไหนอีกก็เปล่า
เดี๋ยวฉันเหยียบอันสีเหลืองไว้ให้ก็ได้
อืมแสดงว่าจะต้องมีอันสีเขียวแน่นอน
ประตูทางนั้นเปิดออกอ่ะพี่ฝน
อ๋อนี่ไงเจอแล้วอันสีเขียว
นี่ไงอันสีเขียวแล้วเหยียบแล้วเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปไง
โอ้ตรงนั้นมีประตูให้เข้าพี่ฝนไปเหยียบนั่นเดี๋ยวพี่เอกเหยียบอันสีเขียวให้
ประตูไหนอ่ะ
ประตูอยู่ข้างหลังพี่เอกนี่ไง
อ๋องั้นพี่เอกเข้าไปดูก่อน
อืม เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรเนี่ย
เจออะไรหรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหมดออกก่อนดีกว่า
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปดูเองก็แล้วกัน
เออรีบเข้ารีบออกเร็วเข้า
เออเปิดเลย
แป๊บหนึ่งนะ
เหยียบได้เลย
อ่าเหยียบพร้อมกันนะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยพี่ฝนเจอรหัสอะไรบางอย่างแปดเก้าห้าสาม
รีบออกมาก่อนหมดเวลา
อ๋อรู้แล้ว ตรงนี้มีรหัสให้เรากด แปดเก้าห้าสาม
แปดเก้าห้าสามหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวขอกดให้ดูก่อน
มาทางนี้เลยปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยจริงด้วย
โอ้ทางเข้า
เฮ้ยสุดยอดไปเลยเออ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 อะเด็ก
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ประตูหมดแรง
พี่ฝนกดรหัสผ่านเข้ามาใหม่เร็วเข้า
นี่ไงเข้ามาได้แล้ว
เดี๋ยวอันนะอันนี้เขาเรียกว่าเขาวงกตใช่ไหม
เขาวงกตงั้นเหรอ
โอ้โหดูทางสิ
แล้วเราจะไปกันยังไงอะ
พี่เอกว่าเราต้องวิ่งไปด้วยกัน
วิ่งไปด้วยกันงั้นเหรอ
ทางนี้ตัน
ทางนั้นตันงั้นมาทางนี้เร็วเข้า
นี่ก็ตัน
โอ้โหทำไงดีพวกเป้งนายเจอทางออกแล้วเหรอ
ฉันดมกลิ่นมาฉันเจอทางออกแล้ว
โอ้สุดยอดเลยสมก็เป็นแมว
แต่ว่าเขาต้องใช้คีย์การ์ด
ใช้คีย์การ์ดแล้วเราจะไปหามาจากไหนอ่ะ
หาปุ่มก่อนพี่ฝน
หาปุ่มอะไรอ่ะ
พี่เอกเจอปุ่มเขียวตรงเนี้ย
โอ้มีปุ่มเขียวแล้วต้องมีปุ่มเหลืองแน่นอนแหละพวกเรา
งั้น เดี๋ยวฉันไปหาปุ่มสีเหลืองให้นะ
ปุ่มสีเหลืองเจอยังอ่ะปุ๊กปิ๊ก
โอ้ข้างๆพี่ฝนเมื่อกี้มีประตูอยู่นะ
มีประตูงั้นเหรอ
ฉันเหยียบให้แล้วไปดูประตูดิ
ประตูฝั่งไหนอ่ะ
ทางซ้ายเนี่ยนี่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 
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อเจอแล้วเจอคีย์การ์ดแล้ว
รีบออกมาเร็วเข้า
เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้คีย์การ์ดไปพร้อมกันเลยนะ
รีบออกเร็วเข้าทุกคน
มาเร็วโอ้ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วนะเจอบันไดด้วยนะเนี่ย
โอ้ นึกว่าไม่รอดซะแล้วคีย์การ์ดเมื่อกี้เปิดปุ๊บปิดปั๊บเลย
โอ้โต๊ะกระจายหมดเลยอ่ะ
มาทางนี้เร็วเข้า
ขึ้นไปบันไดอันเนี้ยเหรอ
ทำไมฉันปีนไม่ได้เนี่ยปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝนครับพี่เอกครับพวกเปียจอยได้กลิ่นอันตรายแถวนี้นะครับ
ข้างหน้านั่นอะไรกระดึบกระดึบอยู่น่ะ
เฮ้ย ดูท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะพวกเรา
ตัวใหญ่ชะมัดเลยนะใครกันนะ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ เราจะต้องกดตุ่มงั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ผู้คุมโหดร้ายคนนั้นนี่นะ
เปิดโอ้โห ใช่แล้วผู้คุมเมื่อตอนเราเริ่มเล่นเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องกระโดดไปทางขวาดีกว่า
รีบพุ่งออกไปเลยพี่ฝน
มาเร็วเข้าทุกคนเราจะได้หนีออกไปจากที่นี่
เฮ้ยระวังระวัง
ว่ามีบั้งไฟพญานาคกระบอกข้าวหลามแสนอร่อยอีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการเองก็แล้วกัน
ระวังเขาเหยียบพื้นแล้วมันจะเกิดเป็นคลื่น
อ๋อเป็นคลื่นงั้นเหรอ
ใช่แล้วเป็นคลื่นแล้วเราอือฮือ
โอ้โหโอ้โหอือหือจริงๆด้วย
บอกแล้วว่าเราจะอือฮือ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนโอ้โหผู้คุมใจร้ายมากเลยเดี๋ยวพี่ฝนจัดการอือหืออือหืออีกแล้ว
เดี๋ยวนี้จะไปไหนจะพวกนี้หนีออกมาทำไมกันเนี่ย
เราจะหนีกลับบ้านเนี่ยอยู่ดีๆมาจับเราได้ไงใจร้ายนี่ป้อนบ้องข้าวหลามให้เลย
ฉันไม่กินข้าวหลาม
ไม่กินข้าวหลามงั้นก็กินอะไรดีบ้างไฟพญานาค
พี่ฝนจัดการเขาเลยรีบไปเร็วเข้า
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วเร็วเข้าเร็ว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 
เร็วๆรีบหนีก่อนดีกว่า
นู่น
นู่นไหนอ่ะ
สีเขียวๆนั่นน่ะเขาเขียวแล้วเมื่อกี้เขาแดงอยู่
อ่ะงั้นกระโดดพร้อมกันเลยนะฮึบึ
ฮ บ
อือหือออกมาได้แล้ว อ้าว พี่เอกกับปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ หายไปไหนกันหมด เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนพี่ฝนกลับมาบ้านคนเดียวงั้นเหรอ พี่เอกปุ๊กปิ๊กไปไหน
มาแล้ว มาแล้ว
ไปไหนมา
ก็ปุ๊กปิ๊กอะดิโดนเล่นงานพี่เอกเลยกลับไปเก็บปุ๊กปิ๊กใส่มาเนี่ย
กลับไปเก็บปุ๊กปิ๊กใส่งั้นเหรอ
เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
แล้วนายไปไหนมาเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
ฉันฉันโดนจัดการอยู่แล้วพี่เอกก็จับฉันใส่กระเป๋าแล้วกระโดดออกมาเมื่อกี้เนี่ย
โหน่าสงสารจังเลยโอเอโอเอนะปุ๊กปิ๊กไม่เป็นไรแล้วเรากลับบ้านกันได้แล้วล่ะ
มาพี่ฝนเข้าบ้านกันดีกว่า
เฮ้อเข้าบ้านกะกะเออเออเอออะเด เฮ้ออุตะ แย่แล้ว
แล้วกุญแจ
ลืม
ลืมไว้ที่ไหนอะ
ลืมไว้ในเมื่อกี้นี้อ่ะ
ลืมไว้ในคุกเมื่อกี้ <laughs> โถเอ้ยเอาไม่เป็นไรสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
ทำไงดีอ่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย